จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ เห็นเครื่องมากมายขนาดนี้ ดูแลเหมือนจะยุ่งยากเลยเนาะการทำน้ำพริกเผา มาเลยค่ะ มาดูวิธีของอุ๋ยค่ะทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะ สูตรนี้อุ๋ยบอกเลยค่ะว่าอร่อย ก่อนอื่นเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยค่ะ วันนี้ค่ะพริกที่อุ๋ยใช้นะก็จะเป็นพริกเม็ดใหญ่นะพริกแห้งเม็ดใหญ่ค่ะ200 กรัมค่ะ คือ2ขีดนะ เราชั่งให้เรียบร้อยแล้วเราก็นำไปล้างแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้งค่ะ ส่วนของพริกขี้หนูแห้งนะอุ๋ยก็ใช้100 กรัมค่ะ ใครไม่ทานเผ็ดหรือทานเผ็ดกว่าก็สามารถเพิ่มปริมาณของพริกได้เลยนะคะ วันนี้อุ๋ยใช้100 กรัมค่ะ ชั่งเสร็จแล้วนำไปล้างทำความสะอาดแล้วนำไปผึ่งแดดค่ะ มันหมูค่ะ ครึ่งกิโลหรือ500 กรัมค่ะ หั่นเลยค่ะ ปลาอินทรีค่ะ2ชิ้น100 กรัมค่ะกะปิ1ช้อนพูนๆค่ะ แล้วก็ส่วนประกอบตัวอื่นก็จะมีหอมแดง200 กรัม กระเทียม200 กรัม กระเทียมก็จะแบ่งเป็นกระเทียมจีน100 กรัม กระเทียมไทย100 กรัม กุ้งแห้ง100 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะ ส่วนของน้ำมะขามเปียกปริมาณเราค่อยๆใส่ค่ะ เพราะว่าความเปรี้ยวของเนื้อมะขามของแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะ บางครั้งก็จะเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมาก ขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของมะขามนะ ส่วนปริมาณของมะขามเนี่ย อุ๋ยก็จะบอกคร่าวๆไว้ก่อนคือ150 กรัมนะ แต่สามารถเพิ่มลดปรับลงได้นะ ค่อยๆใส่ค่ะ ส่วนของน้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนของน้ำมะขามเปียกอุ๋ยจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะ ซึ่งน้ำมะขามเปียกเข้มข้นกับน้ำมะขามเปียกมันต่างกันยังไง ซึ่งอุ๋ยก็เคยมีทำคลิปไว้ให้แล้วนะว่าน้ำมะขามเปียกเข้มข้นคือน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นน้ำแรกนะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นเรามาเจียวกากหมูกันก่อนค่ะ กากหมูก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟและใส่น้ำให้ท่วมค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำงวดแห้ง เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นน้ำมันนะ ช่วงนี้ค่ะ เวลาเจียวก็เหมือนเจียวกากหมูทั่วไปเลยค่ะ ช่วงที่เรารอมันหมูเจียวนะ เราก็มาปั่นส่วนของหอมแดงค่ะ ปั่นเลยนะ นี่เลย ปั่นหยาบเลยค่ะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมไทย กระเทียมจีนค่ะ ปั่นรวมกันได้เลยนะ นี่ค่ะ หลังจากเราเจียวกากหมูแล้วให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ แล้วอุ๋ยก็จะเอาน้ำมันออกก่อนนะ นี่ค่ะ เทน้ำมันหมูออกแล้วให้เหลือไว้เล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็มาทอดปลาเค็มเลยนะ เคล็ดลับความหอมความอร่อยของน้ำพริกเผาตรงนี้เลยค่ะ ปลาเค็มปลาอินทรีเค็มนะ ให้เรานำมาทอดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ค่ะ มันจะเพิ่มให้น้ำพริกเผาของเราหอมยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราทอดปลาอินทรีของเรานะจนเหลืองแล้วค่ะ ให้เราปิดแก๊สนะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เราจะตักขึ้นเพาะทั้งน้ำมันเลยนะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เทน้ำมันหมูเมื่อสักครู่นี้ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำมันหมูกลับคืนแล้วนะ เราก็มาใส่ส่วนของ หอมแดง ที่เราสับแล้วนะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่ไปเลยนะ นี่ค่ะ หลังจากเหลืองแล้วนะ เราก็จะเจียวให้เหลืองเหมือนเราเจียวกระเทียมเลยนะ เห็นไหม แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราทอดปลาอินทรีเค็มแล้วค่ะ เราก็มาเอาก้างออกนะ ให้เหลือเฉพาะเนื้อค่ะ เราแค่ก้างออกนะ ออกให้หมดค่ะ เราใช้ช้อนบี้ได้เลย สังเกตดูเลยค่ะ เวลาเราบี้ค่ะ เราเห็นก้างนะ เราหยิบออกเลย เคล็ดลับค่ะ ใส่เนื้อปลาอินทรีเค็ม จะทำให้น้ำพริกเผาของเรานะ หอมฟุ้งไปทั้งซอยเลยค่ะ ให้เรานำทุกอย่างไปปั่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้ง ปั่นนะ กากหมูค่ะ ตำเลยค่ะ กากหมูที่เราเจียวขึ้นมาแล้วนะ พริกค่ะ ถ้าเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่ให้ปั่นจนละเอียด แบบนี้เลยนะ ต้องปั่นให้ละเอียดนะ น้ำพริกเผาเราจะได้เนื้อไม่หยาบค่ะ ส่วนพริกขี้หนูค่ะ ให้ปั่นหยาบแบบนี้นะ เวลาผัดออกมาแล้วเราจะได้มีแบบเป็นเม็ดพริก จะได้ดูสวยงามนะ ส่วนปลา เค็มก็นำมาบี้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ กระเทียมของเราค่ะเหลืองแล้วนะ ต้องให้เหลืองไม่อย่างนั้นไม่หอมนะ น้ำพริกของเราค่ะ ให้ใส่พริกเม็ดใหญ่ที่เรา ปั่นแล้วนะลงไปเลยค่ะ และพริกป่นนะพริกขี้หนูค่ะ ขั้นตอนนี้นะ ให้เราหรี่เป็นไฟอ่อนนะ เราอย่าใช้ไฟแรงแล้วค่ะ เราจะคั่วจนกว่าพริกของเราหอมนะ เมื่อพริกของเราหอมแล้วนะ เราได้กลิ่นหอมและกลิ่นฉุนของพริกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาใส่เนื้อปลาเค็มลงไปเลยค่ะ เนื้อปลาอินทรีเค็มนะที่เราบี้ไว้แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่กะปินะลงไปเลยค่ะ กะปิ1ช้อนเลยนะคุณพูเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาผัดค่ะ ให้เขาเข้ากันก่อนนะ ด้วยไฟอ่อนนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ จะขมนะคะ เมื่อเราผัดนะปลาอินทรีเค็ม แล้วก็กะปิเข้ากันดีแล้วนะ เราก็มาใส่ส่วนของ น้ำมะขามเปียก ชิมรสกันเลยนะ แล้วก็ เกลือค่ะหรือก็จะใส่เกลือนะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะ เราสามารถเติมน้ำมันถั่วเหลือง หรือใครมีน้ำมันเจียวกากหมูก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ อุ๋ยจะใส่ลงไป2กระบวยก่อนนะ ปริมาณของน้ำมันค่ะ เราสามารถกะดูได้เลยนะ เราชอบมันแบบไหน ถ้าไม่ชอบทานมันมาก เราก็ลดปริมาณน้ำมันได้เลยนะ ใครชอบแบบออกมันๆหน่อยค่ะ ก็ใส่นะสำหรับใครจะผัดเอาไว้ปรุงพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดใครผัดเพื่อที่จะทานกับน้ำพริก เราก็ใส่น้ำมันน้อยหน่อยค่ะ แล้วเราก็มาใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะ 200 กรัมค่ะ แล้วเราก็มาใส่ส่วนของกุ้งแห้งนะ ที่อุ๋ยให้ใส่กุ้งแห้งก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่กุ้งแห้งก่อน เราใส่เกลือเยอะมันจะเค็มนะ เพราะกุ้งแห้งของแต่ละเจ้าเนอะความเค็มเขาจะไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ หลังจากเราใส่กุ้งแห้งลงไปแล้วนะ กากหมูค่ะ กากหมูที่เราเจียวขึ้นมาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครจะทำเป็นน้ำพริกไว้ทานคู่กับไข่ต้มผักอย่างเงี้ย เราก็อาจจะผัดโดยที่ไม่มันมากนะ เนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าเขาแห้งเราก็เติมได้เลยนะค่ะก็จะเติมน้ำมันลงไป เพราะรู้สึกว่าเขาแห้งนะ น้ำมะขามเปียกที่อุ๋ยใส่ลงไปค่ะ 200 กรัมค่ะ เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะ แล้วเดี๋ยวเราเคี่ยวสักพักเพื่อให้ส่วนของน้ำตาลมะพร้าวละลาย แล้วก็ความเค็มของกุ้งออกก่อนนะ แป๊บนึงค่ะ แล้วเราค่อยมาชิมรสนะ ขาดเค็มเราค่อยเติมนะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งค่ะ ทุกอย่างละลายและเข้ากันนะ รสชาติยังไม่เค็มนะ อุ๋ยก็จะใส่เกลือลงไปเพิ่มเลยค่ะ ปริมาณเกลือที่อุ๋ยใส่วันนี้นะ ประมาณ 40 กรัมค่ะ เกลือนะเนี่ยนี่ค่ะ เพราะว่าซองหนึ่ง50 กรัมค่ะ อุ๋ยก็ใส่ไปประมาณสัก 40 กรัมนะ ก็จะเหลือไว้ 10 กรัมค่ะ ประมาณนี้นะ เรามาเพิ่มความหวานนะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวก็จะให้ความหวานที่กลมกล่อมนะ หวานไม่มากค่ะ เสน่ห์ของน้ำพริกเผาเขาต้องมีออกหวานนำด้วยนะ หรือก็จะใส่น้ำตาลทรายช่วยนะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับสูตรน้ำพริกเผาของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ